ขึ้นมากคือฝนสิตกพี่น้องผมหันว่าลมวีพัดขี้ฟ้ามา อืม หาหน่วยเป็นไข่กินกับอันพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ากันว่า มันเป็นนิทานมันเป็นตำนานพี่น้อง
อ้วนชอบเกาคางครับอ้วนชอบเกาคางเกาคางเกาคางอ่ะมามี stop ละ
อืม
stop ไม่เอาไม่เกาแล้วลูก
แดดส่องแจ้งครับผม
เลิกเกาแล้ว อืมอืมอืมโอเคเกามอเกามอเอาเกามอเกามอลูกเกาเกาเกา
ส่องมาแล้วมันจัง
เกาคางมอเกาคางมอ
จังแจ้งดี
อีอ้วน ไม่เกาแล้วลูก stop ละ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้ามาอ่ะเกาเกาอ่ะเกามอเกาเกาเกาอ่ะเกาคางเกาคาง <laughs> วันไหลเกาคางใช่ไหมลูก
อืม
เลียมือทำไมล่ะลูกอืมเลียมือทำไม
ถามว่า
เอาเกา